นี่คือเรื่องที่นำมาเตือนสติครับที่ขอหยิบนำมาฝากกันจากกวีอินดี้ กับเรื่อง 30 บทเรียนไว้เตือนตัวเองในวันที่ขาดสติลองฟังกันดีๆนะครับพวกหลายคนนั้น คุมสติไม่ค่อยอยู่ ข้อที่1ก็คือจงยึดมั่นในความดีแต่ควรทำดีให้ถูกคนข้อที่2ให้ใจใครไปอย่าคิดว่าจะได้กลับคืนทุกคน ข้อที่3คำสัญญานั้นเป็นเพียงลมปากเชื่อถือไม่ได้ 4อย่ายุ่งเรื่องใครถ้าเขาไม่ได้ยุ่งเรื่องของเราข้อที่5ดีให้พอดีบางคนไม่ได้เห็นเราดีแต่เห็นเราโง่ จริงนะครับคนนี้ข้อที่6คนที่น่านับถือคือคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่น ข้อที่7เวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลง ข้อที่8พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเรานั้นไม่มีเพิ่มแล้ว 9ร่างกายเรานั้นไม่มีร่างที่2ต้องดูแลให้ดีนะครับ ข้อที่10เวลาและหัวใจนั้นไม่มีวันหยุดเดิน ถ้าหยุด ก็คือตาย ข้อที่11ใครดีกับเรานั้น จงดีกับเขา ข้อที่12ใครไม่ดีกับเราก็อย่าไปเสียเวลาด้วย 13ช่วยคนอื่นนั้นมันดีแต่อย่าให้เกินกำลังข้อที่14เรามีทุกข์สุขในแบบของตัวเองทุกคนข้อที่15หัวใจที่คาราคาซังมันไม่เคยมีความสุข 16หัวใจเรานั้นมีพื้นที่จำกัดอะไรไม่เป็นประโยชน์ก็เคลียร์ออกบ้าง 17เพื่อนแท้คือคนที่เหมือนเดิมทั้งต่อหน้าและลับหลังข้อที่18ไม่พอใจมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข 19ชีวิตที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนั้น ยังไงมันก็เหนื่อย 20ชีวิตที่ขาดสติก็เตรียมรอรับความทุกข์ที่จะตามมา 21คนแต่ละคนไม่เหมือนกันเปรียบเทียบกันไม่ได้ 22คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นนั้น ชีวิตเขานั้นก็จะเต็มไปด้วยความทุกข์ มาถึงข้อที่23แล้วนะครับ อนาคตวางแผนได้แต่จงเอาตัวเองนั้นอยู่กับปัจจุบัน 24ไม่มีใครรักเรามากไปกว่าครอบครัวข้อที่25จำคนที่อยู่กับเราในวันที่เราล้มเพราะเขาใช้หัวใจอยู่กับเรา ข้อที่26เรามีแบบเดียวในโลกเห็นคุณค่าความสำคัญของตัวเองได้แล้ว 27เป็นในแบบตัวเองเลิกพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่นเสียที28อะไรที่สุดมือสอยก็ปล่อยมันไปนี่สำคัญมากนะครับ ข้อที่29นั้นอะไรที่ไม่ใช่ก็จงอย่าไปฝืน และข้อสุดท้าย ข้อที่30อย่ารอความสุขในอนาคตแต่จงทำวันนี้ให้มีความสุข นี่คือ30บทเรียนไว้เตือนตัวเองในวันที่ขาดสติโดยกวีอินดี้ ลองถ้าฟังไม่ทันหรือ อยากฟังอีกครั้งก็ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณ กวีอินดี้ครับ